เห็นเพื่อนๆบอกว่าอยากดูแบบละเอียดกับดักตัวนี้ เดี๋ยวจะอธิบายแบบละเอียดให้ดูนะ กับดักแบบเหยียบ เริ่มจากไอ้คันหลักเลยกัน นี่ครับ จะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะบอก รายละเอียดอีกทีว่าเป็นยังไง ข้างบนนี้เราจะไว้ประมาณ4นิ้ว แล้วก็เจาะรูนี้ประมาณ3นิ้ว 3 นิ้วมืออย่างนี้นะ ไอ้ตัวเนี้ยเล็กใหญ่แล้วแต่เพื่อนๆที่จะกระทำ แต่ที่ใช้อยู่ก็ประมาณ2นิ้ว 2 นิ้วอย่างนี้นะ นี่ แล้วก็เจาะรู เราต้องเอาตาไม้ไผ่อย่างนี้นะกั้นไว้ แล้วก็ทำเป็นร่องนี่ ทำเป็นร่องตัวนี้ครับ ไอ้ร่องนี้เอาไว้สำหรับ ยันสลักไว้หรือว่าล็อกสลัก แค่นี้ครับ แล้วก็ไปแหลม สำหรับตีลงดินแค่นั้นครับ ไม้ไผ่ที่เราไปเลือกเราต้องเลือกแบบ หนาๆประมาณนั้น ไม้ไผ่ที่หนาก็คือประมาณ สัก ประมาณฟุตหนึ่ง จากดินขึ้นไปประมาณฟุตหนึ่งมันจะหนา ประมาณนั้น แล้วก็แก่ด้วยนะ ถ้าไม่แก่มันจะเป็นมอดไวประมาณนี้ โอเค อันนี้ตัวที่หนึ่ง อันนี้ตัวที่สองครับ ตัวที่สองนี้เราจะทำอย่างนี้นะ อันนี้ก็ ตาไม้เหมือนกัน เราก็จะทำเป็นแบนอย่างนี้ นี่ ทำจากข้อนี้นะ แล้วก็ วัดจากไอ้ รอยนี้ รอยตรงนี้ประมาณ3นิ้วเหมือนกัน แล้วก็ทำ ไอ้ตัวล็อกสลักตรงนี้ ตัวยันสลักตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ สำหรับทำบักประมาณนี้ครับ แล้วก็โปน ยาวลงมาก็ เป็นในตัวนี้ครับ สำหรับเชือกครับ เชือกวางบนนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาที่คอ ไอ้ตัวนี้เราค่อยๆเหลาครับ เหลาเข้าไป เหลาให้มันพอดีกับรูที่เราเจาะครับ ถ้ารูเราเจาะเล็ก ไอ้ตัวนี้ก็ต้องเล็กตามครับ ไอ้ตรงนี้นะ ไอ้ตรงนี้ต้องเล็กตาม นี่เวลาเราใส่ นี่ครับ เวลาเราใส่ตัวรูอย่างนี้เราจะเอียงเข้าอย่างนี้ สอดเข้าไป แล้วก็หมุน ให้มันเลื่อนได้ครับ เป็นระยะอย่างนี้นะ เลื่อนขึ้นลงได้อย่างนี้ เห็นไหม เนี่ย จะดึงออก อันนี้เข้า ถ้าหมุน มันก็จะล็อกนี้ครับ มันก็จะไม่ตกละ นี่ ประมาณนี้ครับ ถ้าภาพโดยรวมๆมันจะประมาณนี้ อันนี้หน้าตาเขาๆประมาณนี้ สำหรับขนาดความยาว ที่ใช้กันก็ประมาณคืบหนึ่งไม่ก็คืบกว่าคืบ 4-5 นิ้วประมาณนี้ครับ แต่ที่ใช้คือประมาณคืบหนึ่ง ดักนกดักทางเดินสัตว์นี้ครับ อันนี้เวลาดักนกเราก็ต่อขาขึ้นไปไม่ก็ไปดัดแปลงใช้เป็น ตัว สูงๆหน่อยประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูอีกทีนะว่าใส่ยังไง เดี๋ยวจะถ่ายตอนใส่แล้วกัน โอเค เดี๋ยวนี้ตีลงดินก่อนแล้วกัน ตัวสลักนี้ก็ประมาณ3 นิ้วมันครับประมาณนี้ แล้วก็ทำร่อง แล้วก็ผูกเชือก เชือกนี้เคยสาธิตวิธีการผูกไปแล้วนะ นี่ แล้วก็นี่ ประมาณนี้ไม่ตรงกลางนะเกือบตรงกลางแต่ไม่ตรงกลางเพราะว่ามันจะได้ยัน มี เขาเรียก มีแรงยันตรงนี้ไว้ครับ แรงยัน นี้ไว้มันจะมี แรงยันไว้ดีกว่าประมาณนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูนะว่าใส่ยังไง นี่ครับถ้าเราจะดักเราไปตีลงดินขวางทางเดิน ไม่ก็ ทางเดินสัตว์นะครับ แล้วก็อันนี้เข้าไปเลย นี่เข้าไปในรูนี้นะแล้วก็หมุน หมุนแล้วก็ปล่อยนี่ มันก็อิสระแล้วครับ สามารถขึ้นลงได้ แล้วก็ เอาตัวสลักของเราไป ผูกกับคัน ผูกกับคันเสร็จก็มาใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็ยันไว้ นี่ มันก็จะได้แบบต่างๆแล้วนะ ต่างๆเดี๋ยวใส่ให้ดู ดักนกคันต้อง ไม่ต้องแข็งมากเวลาเราดักนก แต่ถ้าดักสัตว์อื่นก็ คันก็สมควรแข็งหน่อย นี่ครับเอาเข้าร่อง ประมาณนี้ครับ นี่ครับทุกคนประมาณนี้นะหน้าตามันก็จะประมาณนี้ ลงมานี่ แล้วก็ไปตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจิกให้ดูนะมันก็ลั่นง่ายเหมือนผมที่สาธิตเข้าไปนั่นแหละแต่ผมไม่ได้ทำขายนะ เดี๋ยวก็อธิบายละเอียดนี้ก็ค่อยๆทำน่าจะเป็นอยู่ ลองจิกให้ดูครับ ลองเกาะให้ดูนะ ลั่นง่ายครับ โอ้โหแน่นเชียว